เหรอนึกว่าลำไยสาวบานเนี่ย
ของแม่เจ้า ไปเอาในสวนน่ะเยอะแยะอยู่
ที่บ้านเขาก็มีไง
ดีใจค่ะ
เออคอมเมนต์ได้คนไปหุ้นน่ะ
น้าตายน้าแตมาค่ะเมื่อกี้ถ่ายภาพน้าแต่ขึ้นไลฟ์สดแล้วมีคนถามว่าน้าต่ายอยู่ไหนน้าต่ายมาพอดีเลย
ซีรีส์อยู่ข้างใน
เอาเลย
แม่เขาไม่ให้ขึ้นไง
เออไม่เป็นไร
เขาให้ผู้ติดตามขึ้นไปได้แค่คนเดียวของลุงก็เป็นป้าไง
โอ
เอา
้
แค่คนเดียว
FC ถามว่าใครที่ไปกับลุงหนึ่งคนก็คือป้าแตน
เป็นไรแล้วร
เฉลยแล้วเฉลยแล้ว
ออยู่ห่างๆเอาเนาะ
ค่ะ
รอฟังเอา
ใช่เขาบอกว่า มัน มันเต็ม
อืม
เต็มห้อง
ฝั่งเขาก็ไม่ได้ขึ้นไง
ค่ะ
ฝั่งเขาก็ไปแค่เขากับลูกเขา ที่ผู้มาด้วยเขาก็ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้
ค่ะ
มันมีแค่ผู้ติดตามแค่ของลุงก็เป็นป้าของเขาก็น่าจะเป็นสดิ้ง
อืม อ๋อเป็นสดิ้งนะคะ อ๋อ
เป็นลูกสาวเขาไม่ให้ขึ้น
ค่ะ
ถึงแม้ว่า เขาบอกว่ามันวุ่นวายเดี๋ยวรอ ไอ้เนี่ย
อืม
โทรศัพท์ทุกอย่างคืองดหมด ก็ดีเราจะได้รู้พร้อมกันนะ
จ้ะจะได้รู้พร้อมกันนะ
ก็ลุ้นพร้อมกัน
ลุ้นพร้อมกัน
บอกว่าวันนี้ได้ข่าว
รอยยิ้มของน้าต่ายกับน้าแต่แล้ว
น้าแต่มาบอกว่ามีข่าวดีๆตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่เช้าแต่เราก็รอดูรอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นไง <laughs> รอดู
เห็นน้าแต่บอกว่าไม่แน่วันนี้อาจจะค่ำๆหรือเปล่า อาจจะค่ำๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ใช่เห็นบอกว่าค่ำๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ไม่เป็นไรถึงจะค่ำหรือจะอะไรเราก็รอเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็รอเนาะ ก็ตั้งใจมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่าค่ำก็รอ
ไม่ไอ้เรื่องค่ำนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เราไม่ต้องห่วงกับข้าวเรามีเพียบน้ำเราก็มีเพียบ
เอาจริงๆนะน้าแต่ชวนมานอนตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้ก็กรีดยางก่อน
ค่ะ เออ
ก็เลย เราไปตั้งตอนเช้าก็ได้
เออ
เพราะแต่ก่อนก็มากับลุงก็ลุงมาตอนเช้าไงเนาะ
ใช่มาตอนเช้าใช่
เราไม่ได้มานอนค้างก็เรามาตอนเช้า
อืม
จะมานอนทำไมวะพรุ่งนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็ทำงานกรีดยาง
ค่ะ อืม
ตลอด ป้าขอกระยากอาย
ไม่
ไม่เราไม่ได้เจอกันนาน
ยาย เข้าไปดูคลิปเจ้าอยู่เด้
พอจำได้อยู่เนาะว่าใครใคร
เราไม่เจอกันเป็นปีแล้วโอ้ยเกินปี
จำได้อยู่เนาะ อัน นี้ใคร
จำได้สิยายสมอน
เอออันนี้ไม่ต้องพูดถึงอันนี้คนเก่าอยู่กกตูม
หนูเข้าไปส่องอยู่นะหนูเข้าไปส่องอยู่ ถึงหนูจะไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่หนูเข้าไปส่องคลิปยายส
อันนี้ช่องใหม่อันนี้ช่องใหม่
ก็ไปส่องเจ้าเหมือนกัน
มอนอยู่นะ
รวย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 เขารวยแล้วรวยแล้วจ้ะ
แต่ก่อนก็รวยอยู่แล้ว
นี่ เนี่ยนี่น้องใหม่
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ดูอยู่นะ
ลูกสาวแม่ฮันนี่
เขาชื่ออะไรนะ
ปุ๊
ใช่ใช่ใช่หนู
แม่น้องเมย์
เออนะคะ
ไม่เขาขยันด้วยนะ
เออแน่
เขาเก่งด้วย
เออ
แสดงว่า
คือเขาช่วยได้หลายอย่างหนึ่งเขาขับรถก็เป็น สองเขาก็โดนฝึกให้ชงกาแฟให้พวกเรากินต้องชงให้ FC เราก็ขอบคุณเขา
หนูก็ชงเป็นนะ
เอาจริงเหรอ
3 in 1 ไง
อ๋อ
ตัดต่อ
2 5 บาทนะ
2 5 บาท 3 บาทนะ
จบง่ายเนาะ
อะวันนี้คิดว่า
นะ
<chuckles> ฮะ
สบายดีค่ะ
กำลังจะเข้าประเด็นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ยกสิเนาะเออเราก็มาลุ้น
นะ
เนี่ยแหละ
ยกเนาะ ยกเนาะก็คิดว่ายกไหม
เออ
ยกเนาะ
คิดว่านะ
จ้ะเพราะว่าพวกหนูตั้งใจที่จะพาลุงกลับบ้าน เพราะว่าพวกหนูยังมีงานที่จะต้องทำเยอะ
ใช่งานค้างเยอะงานค้างเยอะ
งานค้างเยอะไม่ได้ถ้าไม่มีลุงกลับไปแล้วพวกเราก็ไม่ได้เด้ เออ
งานค้างมันเยอะแล้วจะมาอยู่นี่ได้ไง
ใช่ ว่าบวงสรวงใกล้จะถึงแล้ว
อืม เออ
โอ้ยังไม่ได้ห้องน้ำไม่ได้ทีเลย <laughs> จับปูนอีก
ต้องไปฉาบปูนปูกระเบื้องอีกเนาะ จะมาอยู่นี่ได้ไง
ใช่เนาะ เออ
กลับบ้านดิลูกรอกินข้าวอยู่
น้าตาย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไอ้ตากับยายตากับยายฝากอะไรมา
โอ้ ย ติดได้ไงคนดูเป็นหมื่น
อ่ะเดี๋ยว
ฝากความเป็นห่วง
อยู่
ตากับยายฝากมาอืม
สู้ สู้ๆมันเนาะพ่อแม่เนาะไม่อยากพูดเยอะ
เออเดี๋ยวร้องไห้ <laughs> สงสารเขาเนาะ
ค่ะ อืม
อืมใช่ไม่อยากพูดเยอะ
อืม
พี่ชิด ว่าช่องค่อยปิดนะมาดวลกันไหม
เออ
ยังไม่ปิดนะ
เออ
พร้อมบวกตลอดเด้อ
เออ เออเอา
มาพร้อมบวกตลอดเด้อ
มาแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้ว เติบเข้ามาเด้อเติบเข้ามาเด้อเจ้าหน้าที่มาแล้ว อยู่เส้นขาวเด้อพี่น้องอยู่เส้นขาวอย่าให้มอนเข้ามา
ไม่ได้ ไม่ได้ยายสมอน เข้ามาเจ้าหน้าที่มาแล้ว
เข้ามาเจ้าหน้าที่เข้ามานี่นะ จ้ะเข้ามาเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในจ้ะ
ห้ามเลยเส้นขาว
ตอนนี้ตรวจเข้มมากเลยนะ
ตรวจเข้มตรวจเข้ม
แล้วก็มีเจ้า
เดี๋ยวเขามา
เขาไม่ให้
หน้าที่
เตือนแล้วเนี่ย
เลยเส้นขาวนะ
ตลอดเลยนะ
จ้ะ
มีคนจะถ่ายรูปในตรงในศาลเขาไม่ให้ถ่ายเลย แม้จะถ่าย
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็
ค่ะ
ห้ามหมดเลย
ค่ะ
เข้มมาก
ใช่ใช่เพราะว่าตั้งแต่เช้าเอ็นเข้ามานะ
ขอ 1,000ไลค์นะคะ
โอ้โห ไม่กล้าเข้าเลย นู่นตีรถ
ครบแล้ว1,000 ไลค์
ออกไปทางนู้นกับเสือเลยอ่ะ
เข้มกว่ารอบก่อนอีกมั้ง
ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
เออ จนเข้าไปอยู่ศาลากลาง
ช่องสาวปานกกอกนะคะ
อืม
พูดนะคะ เราไม่คุย
โดยเฉพาะข้างในยิ่งเข้ม
โดยเฉพาะคันในยิ่งเข้ม
มีแต่ชุดดำทั้งนั้นเลยเนาะ
จ้ะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็มาแบบนอกเครื่องแบบ
ให้ยกเนาะ
บางคนก็แบบนอกเครื่องแบบก็มีเนี่ย
ใครๆก็มาเป็นกำลังใจให้คุณป้าทุกคนเลยนะคะ
เออเราเลยไม่รู้ว่าเขา เป็นเจ้าหน้าที่เขาก็อยู่นอกเครื่องแบบก็มี
ช่อง
ไม่
ค่ะบางคนก็แบบ
มีแต่ในเครื่องแบบ
คนก็มา
อืมเหรอ
มีแต่ในเครื่องแบบเต็มยศทั้งนั้นเลยเต็ม
ให้กำลังใจลุงป้า
ข้างในเลยใช่ไหม
อยากให้กลับบ้านพร้อมกันกับพวกเรา
ข้างในเยอะ
เรายังไม่รู้ข้างใน
อยู่หน้าศาลน่ะเยอะเลยนะเมื่อเช้านี้น่ะ
โอ้
เมื่อกี้น้องต่ายก็พูดถึงช่องยายสมอนยายสมอนก็ดีใจนะเพราะว่าจำยายได้
จำได้หนูดูอยู่หนูดูอยู่
เพราะว่ายายไปอยู่บ้านเป็นปีอยู่
ดูอยู่
รู้อยู่บอก
สวยตลอดเลยอ่ะ
ก็ดูยายไปอยู่บ้านแค่ปี
70 แล้วนะเนี่ย
ใช่สวยแล้วก็
หุ่นดี
อ้วน
หุ่นดีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
หนู
จ้ะ
คล่องแคล่วอ่ะ
ขึ้น60 กิโลด้วย
ใช่
แล้วพอดีแล้วค่ะเนี่ย
แล้วแกเป็นคน
ขึ้น7 กิโลอ้วนขึ้น 7 กิโล
ไม่มีพิษมีภัยกับใครแกเป็นคน
ไม่มีพิษไม่มีภัย
อาจจะคุยเก่ง
อาจจะวุ่นวายหน่อยนึง
อาจจะวุ่นวายอาจจะคุยเก่งอาจจะน่ารำคาญอาจจะน่าเบื่ออะไรเงี้ย
วุ่นวาย
รำคาญก็
แต่อย่าไปถือสาแกจ่ายายสมอนแกเป็นสีสัน
กำลัง ไม่
หนูอยู่กับแกถามว่าหนูรำคาญแกไหมแต่หนูก็ทำใจค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่รำคาญใช่ไหมต้องทำใจ
ต้องทำใจแล้วหนูก็ปล่อยวางค่ะเพราะหนู
ถามแอนหน่อยงวดนี้เน้นตัวไหน
จ้า เล่นเลขรถยายสมอนค่ะ
เจ้าแม่เหรอ
เล่นรถยายสมอน
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีหก
3746แล้วก็546ยายสมอนฝันเห็น546จ้ะหนูถูกกับรถยายสมอนมา2 งวดแล้ว
เหรอ
แล้วหนูไม่ค่อยชอบเล่น
ป้ายแดงไงออกสองครั้งเลย
ป้ายแดงไง
ออกสองครั้งเลย
เหรอ แล้วทำไม
52
นี่ได้
ไม่ส่งมาให้บอก
ขาวมาได้สอง
5224 ที่ขนข้าวไปแจกศูนย์ผู้อพยพนะ
ส่งให้แม่ออฟอยู่
ไม่เห็นส่งมาค่อย
ก็ได้อันนั้นแหละ
ค่อยลืม
จ้ะ แต่หนูไม่ได้ลงคลิปนะ FC
ไม่ค่อยได้เห็นหนูหรอกเพราะว่าหนูอยู่
แต่ไม่ได้ซื้อไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวน อยู่ในสวน
อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครนะขอบคุณ FC ทุกท่านมากเลยนะคะจ้ะ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
อ่ะก็หนูไปกกอกหนูก็ประทับใจ นะหนูก็ประทับใจ น้าต่ายนะเพราะว่า น้าต่ายก็
สวัสดี FC พี่แอนทุกคนด้วยนะคะสวัสดี FC น้องปลาทุกคนด้วยนะคะ
ดูแลนะดูแลให้กำลังใจถึงแม้เราจะเป็นคนมาจากจังหวัดอื่นอย่างเงี้ยนะคะจ้ะ
จ้ะรอสรุปเลยจบ
เอ้ามาพี่นวัดมาแล้วมีอะไรมาข่าวมาแจ้งหรือเปล่า
อ่านแล้วโอเค
พี่นวัดมาแจ้งเขาอีก 1 ชั่วโมงน่าจะเสร็จ 2 ชั่วโมง
บอกอะไรครับแม่โทรศัพท์เขาแม่โทรศัพท์เข้าไปเขาไล่เก็บหมด ทนายเก็บบอกหมดเลย
เงื่อนข่อยเลยเดินเลย
ไม่ได้
ไปเปิด